ไปติดตามการพยากรณ์พืชผลทางการเกษตร พืชเศรษฐกิจนะครับ ภาคประมงและภาคปศุสัตว์ รวมถึงน้ำท่าในการทำพืชผลทางการเกษตรกับรองเลขาธิการสสก.คุณวินิตอธิสุขครับ มาติดตามการพยากรณ์ผลผลิตทางการเกษตร ประมงและปศุสัตว์ประจำปี 2566 นะครับ ล่าสุดกับรองเลขาวินิตอธิสุขนะครับ รองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เริ่มกันที่ปริมาณน้ำที่จำเป็นต่อพืชผลทางการเกษตรครับ
ถ้าพูดถึงสถานการณ์น้ำเนี่ยมันต้องดูปริมาณน้ำในเขื่อนซึ่งถือว่าเป็นน้ำต้นทุน แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันต้องดูน้ำที่มันกำลังจะเติมเข้ามาในเขื่อนในช่วงข้างหน้า ซึ่งต้องเรียนตามตรงว่าจริงๆวันนี้ ถ้าดูข้อมูลจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเนี่ยเขาชี้ชัดเลยว่าเรากำลังจะเดินเข้าสู่ภาวะเอลนีโญนะครับ เพราะฉะนั้น ในช่วงเดือน มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำฝนเนี่ยที่จะเติมเต็มน้ำในเขื่อนเนี่ย มันอาจจะต่ำกว่าภาวะปกติ นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมันจะส่งผลไปสู่ในเรื่องของฝนทิ้งช่วงด้วย ก็คืออาจจะมีฝนทิ้งช่วงในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมนะครับ แล้วก็กันยายนต่อไป ซึ่งอันนี้เป็นการที่เขาคาดการณ์นะครับ เพราะฉะนั้น พอเรารู้สภาพอย่างนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่มันตามมาก็คือว่าโอเค น้ำต้นทุนแม้ว่ายังจะพอมีจากเขาของเก่า แต่น้ำที่จะมาเติมเนี่ย มันน่าจะมีจำกัด แล้วที่น่าติดตามคือว่าภาวะเนี้ยเขาว่ากันว่า ไปจะอยู่ต่อเนื่องอีก3 ปี
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่จะพันไปสู่การตัดสินใจผลิตของพี่น้องเกษตรกรอันนี้ข้อที่1ข้อที่2เนี่ยจะนำไปสู่การวางนโยบายของภาครัฐว่าเฮ้ยถ้ามันน้ำมันมีจำกัดจำเคียเนี่ย ลักษณะพืชที่ต้องทำรอบ2รอบ3เนี่ยจะบริหารจัดการยังไง แล้วในเรื่องของการพยากรณ์เราก็ต้องมาปรับตัวเลขกันเพราะว่ามีการสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วจากที่คาดการณ์ในแต่ช่วงต้นๆของปีอย่างเงี้ยครับ
การพยากรณ์หรือการคาดการณ์พืชเศรษฐกิจและภาคประมงของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร
ทางสสก.เองเนี่ยเราทำในระดับจังหวัดนะฮะซึ่งจริงๆเราทำในระดับพืชสำคัญเนี่ยคือ20ชนิดนะครับแล้วก็ในสินค้าประมงอีก4ชนิด แต่ว่าการพยากรณ์ของเราเนี่ยเราออกเป็นรายไตรมาสเพราะฉะนั้นในแต่ละไตรมาสเนี่ยจำนวนสินค้าที่ออกพยากรณ์เนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับช่วงนั้นมีการผลิตแล้วหรือไม่หรือยังไม่มีการผลิตเพราะว่าเราเป็นการผลิตตามฤดูกาลนะครับแต่ว่า กลไกในการออกตัวเลขของเราอันนี้เป็นกลไกก่อนนะครับผมยังไม่ได้พูดถึงในส่วนของวิธีการแต่ว่า กลไกเนี่ยเรามีระดับ บอร์ดสูงสุดก็คือเขาเรียกว่าคณะกรรมการ พัฒนาคุณภาพข้อมูลปริมาณการผลิตสินค้าเกษตรซึ่งมีท่านปลัดท่านเป็นประธานหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีอนุกรรมการด้านพืชด้านประมงด้านปศุสัตว์ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านพืชเนี่ยมีคณะทำงานลงมาอีกเป็นรายภาคเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นจากล่างขึ้นบนนะครับแล้วก็ จะใช้กรรมการชุดใหญ่สุดเนี่ยในการให้ความเห็นชอบเผยแพร่เป็นข้อมูลพยากรณ์นะครับซึ่ง ล่าสุดในรอบที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้เราออกตัวเลขในช่วงวันที่10 เมษายน ที่ได้การสแตมป์จากกรรมการชุดใหญ่แล้วเนี่ยเรา ออกข้อมูลพยากรณ์ไป22สินค้านะครับเป็นพืช18สินค้าแล้วก็ ประมงอีก4สินค้าซึ่งพืชก็จะแยกไปอีกเป็นพืชไร่พืชไม้ยืนต้นกลุ่มพืชถั่ว
ข้อมูลที่ได้จากการคาดการณ์นำไปใช้บริหารจัดการความสมดุลทั้งปริมาณและราคาผลผลิตครับ
คือจริงๆเนี่ยถ้าพอข้อมูลพยากรณ์เนี่ยมันคือข้อมูลที่เราคาดการณ์ไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันต้องใช้เลยคือหนึ่งในเรื่องของ การบริหารจัดการในรายสินค้าการบริหารจัดการ ในรายสินค้าเช่นกรรมการ นโยบายข้าวแห่งชาติเขาต้องรู้แล้วเฮ้ยตัว supply หรือตัวผลผลิตเนี่ยคาดว่าจะมีเท่าไหร่ใช่ไหมครับเพื่อบริหารจัดการให้มันสมดุลกับทางฝั่ง demand นะครับหรือ ในเรื่องของกรรมการพืชน้ำมันและน้ำมันพืชเนี่ย มันจะมีบางสินค้าเช่นน้ำมันปาล์มเช่นมะพร้าวพวกนี้ ก็ต้องเรียนตามตรงว่าเรามีการบริหารจัดการในเรื่องของการนำเข้าด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องหาส่วนที่มันไปกันได้ทั้งช่วงที่เราผลผลิต ออกข้างในประเทศแล้วก็ช่วงที่มีการนำเข้านะครับเพื่อให้มันได้สมดุลไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อไม่ให้ราคาภายในประเทศมีผลนะครับเพราะฉะนั้น ในการบริหารจัดการในระดับรายสินค้าพวกนี้เขาก็จะอาศัยข้อมูลที่เป็นละเอียดเลยคือพยากรณ์ดูพีครายเดือนช่วงไหนเติมเต็มช่วงไหนเราขาดนะครับก็จะได้เติมเต็มซึ่งกันและกัน ประการที่2เนี่ย ข้อมูลพวกนี้การคาดการณ์ปริมาณผลผลิตเนี่ยเราเอาไปใช้ในการคำนวณ GDP ภาคเกษตรนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นการทำจากล่างขึ้นบน ดูมูลค่าการผลิตซึ่งได้จาก P คูณ Q นะครับก็เอาออกในประมาณการของ GDP ภาคเกษตร ประการที่3เนี่ยในการกำหนดนโยบายภาพรวมตัวนี้ ก็ต้องเอาข้อมูลพยากรณ์เนี่ยไปใช้นะครับเป็นมาตรการของรัฐเป็นนโยบายแห่งรัฐในภาพใหญ่ๆเลย
ข้อมูลทางการพยากรณ์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะนำไปใช้บริหารจัดการเพื่อสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรครับ
ผมยกตัวอย่างอย่างพอให้เห็นภาพเลยคืออย่างที่มันเป็นฤดูกาลก็คือว่าอย่างผลไม้นะครับเรามีกลไกของฟรุตบอร์ด ซึ่งรวมทุกองคาพยพที่ควรจะเกี่ยวข้องเช่นกระทรวงพาณิชย์หรือแม้แต่ในเรื่องของการกระจายตลาดไปรษณีย์ไทย และหลายๆหน่วยงานเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าอย่าลืมว่าพอเป็นผลไม้ปุ๊บเนี่ยมันข้อมูลเราจะออกเป็นรายเดือนพยากรณ์รายเดือนนะครับมันจะมีความพีคว่าเฮ้ยมันจะออกเยอะเดือนไหนและพีคเนี่ยเกินกว่าค่าเฉลี่ยในปีที่ผ่านๆมาหรือเปล่า พอมันเกินเนี่ยการกระจายสินค้า หรือการบริหารจัดการในช่วงนั้นเนี่ย จะทำอย่างไรการกระจายผลผลิตออกจากแหล่งผลิตเนี่ยจะกระจายออกมาได้เร็วมากน้อยแค่ไหนโยงไปถึงเป้าหมายในการส่งออกด้วยก็ต้องบูรณาการในทุกภาคส่วนหรือแม้แต่ว่า ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นพอเราดูแล้วในบางสินค้านะครับ ถ้าดูให้มันพีคในฤดูเนี่ยถ้าปล่อยไปแบบนี้ระยะยาวมันไม่ดีละเพราะว่าพอพีคในฤดูปุ๊บราคามันก็จะร่วงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็มีการบริหารจัดการว่าไปทำนอกฤดูได้ไหม มีการตั้งเป้าหมายในการทำด้วยเช่นลำไยเนี่ย ย้ายจากในฤดูไปทำนอกฤดูมากขึ้นตั้งเป้าหมายอย่างเงี้ยเพราะวัตถุประสงค์ต้องการจะให้มันมีเสถียรภาพด้านราคาตรงนี้นะครับก็เป็นกรณีตัวอย่างว่า ไม่ใช่ว่ากระทรวงเกษตรเดินคนเดียวนะครับต้องเดินไปทุกองคาพยพครับในหลาย ๆ เรื่องที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรา หรือแม้แต่ทางผู้ประกอบการที่เป็นสมาคมผู้ส่งออกสมาคมโลจิสติกส์พวกนี้ ต้องเข้ามาแชร์ข้อมูลแล้วก็บริหารจัดการร่วมกัน
มาดูตัวอย่างการพยากรณ์ภาคประมงกันบ้างครับ
เดี๋ยวผมยกตัวอย่างพอสังเขปไอ้ที่มันเห็นชัดๆนะครับอย่างคือปลานิลกับปลาดุกที่ไปยกตัวนี้เพราะว่าปัจจัยอย่างเช่นปลาดุกเนี่ยมันเป็น ปลากินเนื้อเพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยงเนี่ยมันต้องใช้อาหารเม็ดพออาหารเม็ดปุ๊บเนี่ยมันรู้ว่าเฮ้ย ราคาอาหารเนี่ยช่วงนี้ราคาอาหารสัตว์แพงใช่ไหมครับเพราะนั้นพอราคาอาหารแพงปุ๊บ เนื่องจากมันกินเม็ดอย่างเดียวเนี่ยเขาก็ต้องปล่อยบาง แล้วก็ลักษณะการบริหารจัดการพวกนี้ก็ต้องคาดการณ์ว่าเฮ้ยพอปล่อยบางปุ๊บ ตัวผลผลิตปลาดุกที่ได้หรือปลานิลที่ได้เนี่ยมันใกล้เคียงของเดิมไหมถ้าใกล้เคียงของเดิมแล้วมันมีปัญหาเนี่ยจะบริหารจัดการอย่างไรตรงนี้จะเป็นข้อมูลรายจังหวัดเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องไปดูว่าในบางจังหวัดไหนเนี่ยโซนไหนที่เราต้องไปจัดการ เนี่ยฮะก็มันก็จะเป็นภาพรวมๆที่จะใช้ข้อมูลพยากรณ์ในการไปใช้ประโยชน์ต่อไป
สำหรับข้อมูลการพยากรณ์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจในเรื่องของข้อมูลพยากรณ์นะครับทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเองเราเผยแพร่ผ่านในเว็บไซต์ของเรานะครับ www.oae.go.th นะครับอันนี้ก็จะเผยแพร่ท่านสามารถเข้าไปดูได้มีทั้งพยากรณ์ในรอบล่าสุดแล้วก็แยกเป็นรายสินค้าเลยตรงนี้ครับ